สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ เซเว่น Wonders รายการที่จะมารีวิวสินค้าที่อยู่ในร้าน Studio เซเว่น ซึ่งวันนี้ถึงคิวของลำโพงบลูทูธ JBL Xtreme สาม รุ่นนี้บอกเลยนะครับว่ามีการพัฒนาขึ้นมาจากรุ่นก่อนพอสมควรเลยทีเดียว รวมถึงคุณภาพเสียงที่ยังดังกระหึ่มเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อีกต่างหาก จะดีจะเจ๋งแค่ไหน ไม่รอช้าไปพบกันเลยกับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของลำโพงบลูทูธ JBL Xtreme สาม ข้อที่ หนึ่ง ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เท่ขึ้นกว่าเดิม มาดูที่ดีไซน์ของ Xtreme สาม ตัวนี้ตั้งแต่ผมเห็นเลยรู้สึกว่าไม่ได้ต่างอะไรจากรุ่นก่อนอย่าง Xtreme สอง มากมาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลองมองดูดีๆแล้วอาจจะเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยแล้วก็เพิ่มนิดเพิ่มหน่อยขึ้นมา อย่างตัวแผงควบคุมด้านบนตัว Xtreme สอง อย่างรุ่นก่อนเขาจะใช้เป็น JBL Connect Plus ซึ่งเขาได้ตัดฟังก์ชันนี้ออกไปแล้ว และได้เพิ่มฟังก์ชันใหม่ที่มีชื่อว่า Party Boost เข้ามา ก็ยังมีปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มเล่นเพลงถัดไปเล่นเพลงหยุดเพลง ปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม Bluetooth และที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ก็คือบริเวณขอบที่ขับเบสด้านข้างนั่นเอง ซึ่งเขาได้เพิ่มซิลิโคนเข้ามาทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานแบบแนวตั้งได้ด้วย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาได้เพิ่มแถบซิลิโคนที่เป็นแนวขวางเพื่อกันลื่นสำหรับด้านหลังนะครับตัวนี้ก็ยังให้พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มา ยู เอส บี ซี มา แล้วก็ ยู เอส บี เอ มาด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าน้ำเนี่ยจะเปียกพวกรูพอร์ตต่างๆพวกนี้ เพราะว่าเขาได้ทำตัวซิลิโคนปิดมาอย่างสนิทแน่นหนาอย่างดีเลย และอีกสิ่งหนึ่งที่มีการพัฒนาขึ้นก็คือตัวไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ด้านหน้า จากที่เคยใช้เป็นจุดตัวนี้ใช้เป็นแบบขีดแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่ารูปทรงรูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างอะไรจาก Xtreme สอง มากมาย แต่ว่ามันดูน่าใช้มากขึ้น ดูน่าพกพามากขึ้น ดูน่าเล่นมากขึ้น ข้อที่ สอง แบตเตอรี่อึดถึกทน และยังเป็น power bank ในตัวสำหรับการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องถึง สิบห้า ชั่วโมงกันเลยทีเดียว โอ้โห ปาร์ตี้ของคุณแทบไม่มีวันจบเลยแหละครับ และอย่างที่ผมได้บอกไปในข้อหนึ่งว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้พอร์ต ยู เอส บี เอ มาด้วย พอร์ตเนี่ยสามารถทำให้ตัว JBL Xtreme สาม ตัวเนี้ยเป็น power bank ที่จะจ่ายไฟให้กับสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อื่นๆได้ผ่านพอร์ต ยู เอส บี เอ ด้วยแหละครับ ไม่ต้องมีอะไรมาขัดขวางปาร์ตี้ของคุณอีกแล้วแหละครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเป็นจุดเด่นหนึ่งเลย ข้อที่ สาม กันน้ำกันฝุ่นได้ดีกว่าเดิมด้วย ไอ พี หกสิบเจ็ด ในเรื่องการกันน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นมีการพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย ไอ พี หกสิบเจ็ด ซึ่งสามารถกันน้ำกันฝุ่น แล้วก็ด้วยความที่เป็น Xtreme สาม เนี่ยก็ Xtreme สมชื่อจริงๆนะ เพราะว่ากันน้ำได้แบบสมบุกสมบันมากๆ คุณสามารถที่จะพกพาไปปาร์ตี้สระว่ายน้ำได้แบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะเปียกน้ำเลยแหละครับ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนในเรื่องกันน้ำเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของเขาเลย รับรองว่าซื้อไปไม่ผิดหวังกับในเรื่องกันน้ำครับ ข้อที่ สี่ มาพร้อมฟังก์ชัน Party Boost ในแอปพลิเคชัน JBL Connect สำหรับใครที่ใช้งานลำโพง JBL รุ่นใหม่ ๆ อยู่แล้ว ก็น่าจะรู้จักฟังก์ชัน Party Boost เป็นอย่างดี ซึ่งฟังก์ชัน Party Boost สามารถใช้ร่วมกับ JBL Charge ห้า JBL Flip ห้า JBL Pulse สี่ และ JBL Boombox สอง ได้เท่านั้น โดยฟังก์ชัน Party Boost ทางแบรนด์ได้ทำขึ้นมาเพื่อแทนที่ JBL Connect ที่เคยมีอยู่แล้วในรุ่นเก่าๆ ฟังก์ชัน Party Boost สามารถเชื่อมต่อกับ JBL รุ่นใหม่ ๆ ที่ผมได้พูดไปมากถึง หนึ่งร้อย ตัว เทศกาลดนตรีก็เทศกาลดนตรีเถอะครับ เจอเชื่อมต่อ หนึ่งร้อย ตัวเข้าไปเนี่ยมีจุกแน่นอน และรวมถึงเรายังสามารถสลับไปใช้ในโหมดของสเตอริโอได้ด้วย แน่นอนครับ ในโหมดของสเตอริโอเนี่ยก็สามารถที่จะแยกลำโพงซ้ายขวาได้เลย ซึ่งการใช้งานที่จะเชื่อมต่อแบบนี้ได้ คุณต้องโหลดแอปพลิเคชันของ JBL Connect มาก่อนเลยถึงจะสามารถใช้งานในฟังก์ชัน Party Boost กับ Stereo ได้ ข้อที่ ห้า สามารถใช้งานได้หลากหลาย อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอุบไว้ยังไม่บอกในข้อที่เป็นดีไซน์ก็คือเรื่องของการพกพา คุณอาจจะเห็นว่า JBL Xtreme สาม ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่พอสมควร อาจจะพกพายากใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่แบบนั้นเลยทาง JBL เขาได้ให้สายสะพายแถมมาให้ด้วย ซึ่งเป็นสายสะพายที่ดีไซน์ได้เท่มากๆสะพายคาดอกเหมือนเป็นกระเป๋าได้เลย นึกถึงวัยรุ่นแบบ street เมกาอะไรเงี้ยที่เวลาจะ dance กันเป็นแก๊งลำโพงตัวเดียวสะพายแล้วก็เต้นกันไปโอ้โหเท่มากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นตัวลำโพงเนี่ยยังสามารถใช้งานในแนวตั้งได้อีกด้วยสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงที่มีเบสหนักๆเบสตึบๆเบสกระแทกโต๊ะแรงๆแนะนำเลยนะครับว่าให้ตั้งลำโพง JBL ตัวนี้แล้วฟังเพลงเบสกระแทกโต๊ะเนี่ยมันถึงใจจริงๆครับ ข้อที่ หก อัปเกรดเป็นระบบบลูทูธรุ่นใหม่ ในเรื่องบลูทูธก็มีการพัฒนาขึ้นมาใช้บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง เมื่อเป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แล้ว ในเรื่องของการเชื่อมต่อ หรือเรื่องของสัญญาณก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดี แล้วก็เสถียรมากขึ้น การเชื่อมต่อสามารถหาบลูทูธได้ง่ายๆเลย เพียงแค่กดปุ่มบลูทูธจากนั้นคุณจะเห็นเลยว่าจะมีบลูทูธที่ชื่อว่า JBL Xtreme สาม เด้งขึ้นมาบนอุปกรณ์ของคุณหรือสมาร์ทโฟนของคุณ จากการที่ผมได้ทดลองเล่นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการกดเล่นหรือหยุดเพลงตัวนี้ไม่มีอาการ delay เลย และต้องบอกว่าด้วยบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง สามารถใช้งานในระยะไกลเนี่ยได้มากกว่า สิบ เมตรเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าตัวลำโพงเนี่ยจะดีแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าระบบบลูทูธไม่ดีเนี่ยฟังแล้วติดติดขัดขัดดับดับติดติดๆโอ้โหมันค่อนข้างที่จะแย่ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของบลูทูธที่ให้มาแบบ ห้าจุดหนึ่ง ได้เลยครับ ข้อที่ เจ็ด คุณภาพเสียงกระหึ่มสมกับเป็นรุ่น Xtreme ซึ่งในรุ่น Xtreme สาม เขาให้วูฟเฟอร์มา สอง ตัว ขนาด สองจุดเจ็ดห้า กำลังขับอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส แล้วก็ให้ Tweeter ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาอีก สอง ตัว กำลังขับอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส เหมือนกัน ในเรื่องของคุณภาพเสียงแทบจะไม่ต้องอวยอะไรกันมากเลย เพราะเขาทำได้ดีมาก ๆ อยู่แล้ว ถ้าใครได้เคยใช้ลำโพง JBL มาบ้างแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ดี เขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของเสียงเบสอยู่แล้ว และตัวนี้ก็ยังคงจุดเด่นในเรื่องของเสียงเบสที่ทำได้ดีมากๆ เบสมีมวลมากขึ้น Impact มากขึ้น แต่ไม่ได้หนักจนเกินไป ตัวเบสเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะนวลนะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแนวเบสเเยอะๆ หรือว่าเสียงกลางตัวนี้ก็ทำได้ bright เสียงสะอาด clean มากๆเลย และสำหรับเวทีเสียงตัวนี้ก็ยังกว้างมากอีกด้วย พอด้วยขนาดลำโพงที่มีขนาดใหญ่พอสมควร รวมถึงกำลังขับอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยแน่นอนการให้เสียง outdoor หรือ indoor เนี่ยทำได้ดีพอๆกันเลยฮะ และต้องบอกว่าใครที่ชอบฟังเพลงแบบแนวแบบ อี ดี เอ็ม นะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบแนวป๊อปก็ได้ หรือจะเป็นร็อกก็ได้ป๊อปร็อก อาร์ แอนด์ บี แจ๊สตัวนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานทุกแนวเพลงจริงๆ รับรองว่าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ JBL Xtreme สาม ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สรุป JBL Xtreme สาม จัดว่าเป็นลำโพงบลูทูธที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกตัวหนึ่งในตอนนี้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ที่มีการพัฒนาขึ้นมาให้ดูเต็มขึ้น สวยงามมากขึ้น น่าใช้มากขึ้น และยังพกพาสะดวกสบายอีกด้วย รวมถึงคุณภาพเสียงก็ยังมาแบบจัดเต็มอัดแน่นเหมือนเดิม และยังมีฟังก์ชัน Party Boost ให้ใช้แบบเฉพาะตัวของ JBL อีกด้วย สุดยอดจริงๆ หาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้าน Studio เซเว่น ทุกสาขา หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช วันนี้ เซเว่น Wonder หมดเวลาลงแล้ว พบกับผมโดนัทได้ใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ